เอ๊ะ
สวัสดีครับ เยาวราชแง่เยาวรุ่น
เออ เออ อะไร
ขำอะไรอ่ะ
ตกลงอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับพบกับช่อง The BigBank นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ คาเฟ่อะไรครับ
ประกาย
ปากายคาเฟ่ แถวร่มเกล้าหลัง
มีนบุรี
ครับผมร่มเกล้าบุรีแถวหลังตลาดเจ้าจอม
นี่
ครับผมนี่
คนเยอะมาก
ถ่ายดูบรรยากาศก่อน ไง
คนเยอะ
คนเยอะก็เดี๋ยวนี้วันนี้เราจะมาเปิดรายการใหม่เลยนะครับ
รายการอะไร
รายการ The Cafe วันนี้เราจะมารีวิวให้ดูว่าคาเฟ่ที่เราไปเป็นยังไงมั่งแล้วก็มีอะไรบ้างน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ใช่เหรอ
Let's go โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าทางเข้าประกายคาเฟ่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างครับผมไปเลยครับ บรรยากาศดูสวยงามร่มรื่นมากเนี่ย คนเยอะมากเลยวันนี้
ใช่
เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นบ่อปลาคาร์ฟนี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ดู แต่ใกล้ๆ
โอ้
นี่อ่ะสวยงามมากเลย
เอายังไม่ได้เช็คอินอะไรเลยนู่นไป ล้างมือล้างอะไรก่อน เออ
อุณหภูมิปกติไปต่อ
มุมถ่ายรูปเยอะนะคะ
เป็นไฮไลท์แรกที่อยู่ในรูปภาพ
ใช่ใช่ ที่เป็นไอ้น้ำมีน้ำตรงโน้นเป็นวิว โอ้สบายจ้า
มีโต๊ะให้นั่งให้กลางน้ำด้วย นี่มาเป็นไอน้ำเลย เนี่ยเป็นไดไอ นะ เก๋ดีอ่ะ
ดูคุณลุงเขาจะสนุกนะคะทุกคน
ตามมา ได้ผม เดินมาดีๆนะ
เอานั่งดิ
มันจะพังไหมอ่ะ
<laughs>
พูดไปแล้วนะจะให้นั่งอ่ะ เนี่ยยังไม่ทันนั่งเลยพังไปแล้ว
อ๋อแล้วจะไปทางไหนอะมันสกปรก
นี่ก็เดินมา ตามมา ถ่ายไปแล้วก็เห็นน้ำตกเริ่มเลย
ถ่ายอะไรอ่ะ นี่ไง
เราก็มาอยู่กลางร้านแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กลางร้านประกายคาเฟ่แล้วนี่น้ำตก สวยงามไหม
สวย
บรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช่
ร่มรื่น ลมพัดลมแรงเนี่ย <laughs> เลิกงามยามดีมากวันนี้ที่เรามาถ่าย
เลิกไม่ค่อยดีนะ
รายการแรกของเรา พาลุงไปไหนต่อ
ไปดูที่ท่าน้ำ
โอเคไป
ที่เขาถ่ายรูปในลงใน Facebook
โอเคไปเลยครับ
สวยนะ
สวยงามมากเนี่ยครับ
โอ้มาเดินเฉยเลย ยังไม่ได้จ่ายตังค์สักบาท
โอ้แต่แล้วก็อิ่มบรรยากาศแล้วเนี่ยตอนนี้ ดีมากเลยอ่ะ
อ๋อมีแคมป์ด้วย
นี่แคมป์ เข้าไปพักเลยแคมป์ไหมหนู
โอ้ดูดิ
นี่มีแคมป์ ไป
มุมนี้ก็สวย
ใช่ครับเป็นห้องกระจก ต้นไม้ร่มรื่น อุ้ย
อ๋อ
sorry
ถึงแล้วสวยไหม
โอ้ ไปเดินไปตรงท่าน้ำ เนี่ยครับนั่งกินอาหารริมน้ำเนี่ยครับ บรรยากาศของคาเฟ่ริมน้ำ
สวยปะ
นี่เขาเรียกว่าแม่น้ำอะไร
แม่น้ำตาปี
พูดไปทั่วแม่น้ำตาปีอะไรอยู่ร่มเกล้า
อย่าลงไปเลยอันตราย นี่แฟนไป
นี่ครับ ผมจะไปนั่งตรงนั้นป่ะลุงจะถ่ายให้ตรงเสือก็มีไปดิ โอเค
ไหน ให้ดูอะไร
นี่ครับเราก็มาถึงตรงท่าริมน้ำแล้วดู นี่เป็นบ่อน้ำใหญ่เลยเนี่ยดูดิ เนี่ยอย่างดีเลย
เดียล่วงไปเถอะ
บรรยากาศดีมากอ่ะ มานั่งจิบชาตรงนี้นะ สบายสบายอ่ะ เพื่ออะไรครับเนี่ยคุณต้องการอะไร บรรยากาศดีร่มรื่นจริงๆครับ สวยงามมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูในร้านนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวอาหารให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามเราไปเลยครับผม
<laughs> อยู่ในไหนแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านประกายคาเฟ่แล้วนะครับผมเราก็มากินอาหารกันนี่เราก็สั่งเมนูที่เป็น signature ของร้านมาเลยนะครับอันนี้ก็คือตำมังคุดน้ำปลาร้า
ตำมังคุด
นี่ดูซะก่อน สีสัน
สีสันนะเผ็ดหรือเปล่าล่ะจะกินได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนี่
ตำแซลมอน
ตำแซลมอน แล้วก็อันนี้ขึ้นชื่อโรตีชีสลาวา น้ำสับปะรดก็ขึ้นชื่อแล้วก็ โรตีชัดนี่น้ำชาชัก
ชาชัก นี่
นี่
บังหน้าเขาไปเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมจากนี้ก่อนครับ ตำมังคุดน้ำปลาร้า เน้นๆ
อร่อยกว่าเมียทำป่ะ <laughs> หรือว่าเมียทำอร่อยกว่า
อันนี้อร่อยจริง หวานหวานเค็มๆเปรี้ยวๆใช่ครับ
เหรอ มังคุดเปรี้ยวป่ะ
มังคุดออกหวานๆไม่เปรี้ยวมาก แล้วมันก็เข้ากับเนี่ย
เผ็ดไหมดูจากสีแล้ว
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ครับกินได้
อืม
มาได้เลย อันนี้ให้ผ่าน
เอา ส้มตำเอ้ยไม่ใช่ตำ
ตำแซลมอน
แซลมอนเขาใส่ไหลบัวด้วยนั่นน่ะ
นี่ครับ
กินเป็นหรือเปล่า
แกงสายบัวไง
เหรอ ไม่กินเหรอ
แกงสายบัวเคยกินอยู่ เนี่ย แซลมอน เฮ้ย
เอามือสั่นหมดแล้ว
เน้นๆ
อืม อร่อยไหม
อร่อยครับแต่ว่า อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่า
นี่จะออกเค็มๆหน่อยนี่จะ ครบเลย เค็มหวานเปรี้ยวอันนี้ออกเค็มนะนี่อันนี้เผ็ดกว่า ถ้าเผ็ดร้อนเลย
นี่ช้อน
ขอชิมโรตี ตีลาวา
ไหนลาวาไหม ยืดไหมอู้ยืดยืดยืด
ชีส โรตีชีสลาวานี่ยืดๆเลย signature ของทางร้าน
ใช่เหรอ signature เหรอ
ครับ
<laughs> อร่อยไหม
หวานกำลังดีแล้วก็แป้งนุ่มมาก ไม่หวานเกิน อร่อย ไม่ได้ น้ำสับปะรดก็คงไม่ต้องบอกนะความเปรี้ยว
ฉันไม่กินน้ำสับปะรด
เปรี้ยวหวานหวาน ไปเดี๋ยวให้ที่รักผมชิมบ้าง เริ่มจากอะไรก่อนคะ
นี่ไง signature ตำมังคุด
ตำมังคุด ปึ๊บ เป็นไง
อืม หวานหวานเค็มๆเหมือนที่ลุงว่า
คือมันครบอ่ะครบทุกรสเลยจานเดียวอ่ะ
เม็ดมันใหญ่ ดูดิ อืม
นะ ปั๊บมาที่
ส้มตำเอ้ยไม่ใช่
ตำแซลมอน
แซลมอนไหลบัว
ตำแซลมอน ปึ๊บ
กินได้หรือเปล่า อืม
ทำไมนึกนานอ่ะเป็นยังไงมั่ง
ชิมน้ำมันก่อน เอออันนี้เผ็ดกว่าเพราะอันนี้มันมีมังคุดอันนี้มันก็เลยออกหวาน
ใช่
เค็มเปรี้ยว อันนี้ออกเผ็ด
ปึ๊บ
อร่อยดี
ต่อไป
ชีส ยืด
ทำให้ยืดดิ คุณไปไหนคุณไม่เคยทำยืดเลย
ทำไมจะไม่ยืดเขายืดมาให้แล้ว เออ ยืด
คุณไปกินร้านไหนคุณไม่เคยทำยืดเลย เสียชื่อร้านเขาหมดอ่ะ แป้งนุ่มกำลังดีนะแต่ว่าไม่หวานมากใช่ไหม ความรู้สึกเป็นไง
ใช่ เนยมันเยอะ มันก็เลย อืม ชอบโรตีอร่อย
อ่า
ที่ร้านนี้เด็ดอร่อยจริง
แต่ว่าชีส
ชีสไม่ยืด ฟังไม่ยืด
แล้วก็น้ำที่ขึ้นชื่อรสน้ำชาชัก ลองชิมดู
หวานกำลังดีแต่ว่าไม่ค่อยเข้ม
อ่า
มันยังไม่เหมือนชาใต้ไง ทั่วไป
อืม
ก็อร่อยดีโดยรวมอร่อยทุกอย่าง
ให้อันไหนอันดับหนึ่งครับ ให้โรตีอันดับหนึ่งอันดับสอง
มังคุด
อันดับ มังคุดสามแซลมอน
วันนี้อดสั่งอะไรนะ มันจะมีโรตีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อ
อ๋อโรตีทิชชู่วิปครีม
เออไม่ได้สั่งหมด
ครับผม
จบ
แล้วก็แตงโมที่เป็นลูกๆที่เป็น ไอ
หมด
หมดที่เป็นเหมือนไอติมก็หมด
ก็ดูคนดิเยอะเวอร์
วันนี้คนมาเยอะจริงๆก็มาทานกันได้ที่ร้าน
ประกายทองคาเฟ่แอนด์คูซิน
ประกายคาเฟ่แอนด์คูซีน
Yes
ที่
ที่มีนบุรี
ลม
หลังตลาดต้นไม้จอม
เจ้า
เจ้าจอมจอมเก้า
ครับผม แถวถนนร่มเกล้านะครับอ่ะปิดคลิป
ไม่ปิดให้ลุงปิดเอง
เอานี่ไง
ฝาก อะไรนะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะ ที่ช่อง The BigBank และก็
ช่อง แล้วก็
สโลแกนอะไรไม่รู้
ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตให้มีความสุขกินอาหารให้อร่อย แล้วก็สุขภาพดีไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย